สวัสดีครับผมเก่งมาลุครับและในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok World Codename Morroc นะครับซึ่งเอาจริงๆไม่รู้หรอกว่าเรียกอะไรแต่เรียกอันนี้ไปก่อนครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังเปิดทดสอบ Closed Beta อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดในไทยนะอันนี้ก็ผมก็มาลองเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกมนี้กันนะครับว่าไอเกมตระกูล Ragnarok เนี่ยภาคนี้มันเป็นอย่างไรนะครับแต่เพื่อนๆพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแนะนำร้านนี้เลย Easycard สะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Easycard เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้เนี่ยมันก็เพิ่งเปิดวันแรกเลยนะครับผมวันที่ผมอัดคลิปนะครับก็จริงๆยังไม่ได้เล่นจนตันนะแต่ว่ายังสามารถไปได้อีกอ่ะแต่ประมาณนี้ก็พอจะ เห็นภาพแล้วนะครับว่าเพื่อนๆจะสามารถเล่นระบบอะไรได้บ้างนะครับอ่ะพาไปดูอันแรกเลยมันก็คืออารมณ์ระบบหอคอยนั่นเองนะครับมันก็จะให้เราเนี่ย ตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับอ่าเราสามารถใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปช่วยรบได้ด้วยนะครับก็มีทั้งหมดสี่ช่องแต่ว่ายังปลดไม่หมดนะครับอีกช่องหนึ่งต้องเลเวลสี่สิบครับผม อ่ะเราก็เข้าไปหอคอยนี้เนี่ยมันจะเป็นหอคอยแบบเล่นคนเดียวนะครับก็จะเคลียร์มอนตามชั้นต่างๆก็สามารถกด auto ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเล่นกด skill เองตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็ในแต่ละหอคอยเนี่ยมันก็จะมีมอนหรือบางด่านก็จะมีบอสครับอ่าถ้ารู้สึกว่า ลงท้ายด้วยเลขห้าหรือเลขสิบเนี่ยมันจะเป็นบอสครับผมถ้าเป็นแบบทั่วไปก็จะเป็นมอนเฉยๆครับอันนี้ผมก็กด auto แบบ auto เลยนะแบบไม่หลบไม่อะไรเลยลองดูว่าไหวหรือเปล่าครับโอ้ยแต่ว่าก็ ก็แอบเหนื่อยอยู่ในนี่เกือบตาย <laughs> อาจจะต้องเดินหลบนิดนึงผมว่านะ เออ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า อ่าโอเคผ่านอยู่ครับผมก็เราฆ่าเสร็จเราก็จะได้รับของรางวัลมาครับก็ประมาณนี้เมื่อเล่นเสร็จเนี่ยเราก็มารับของรางวัลด้วยนะครับชั้นไหนที่เราผ่านแล้วนี่อ่าเราก็มารับของรางวัลของรางวัลต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอัพค่าพลังอัพสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ที่มุมซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีธงครับ ธงเนี่ยมันจะบอกเลยว่า เราเนี่ยจะสามารถส่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยไปที่ไหนได้บ้างครับอย่างอันแรกนี่ผมส่งไปแล้วก็จะติด cooldown ครับ แล้วก็ส่งได้อีกที่หนึ่งครับ อ่ะกดเข้าไป สัตว์อะไรที่ส่งได้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ของรางวัลจะได้ตามนี้อ่ะส่งไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะครับที่เราจะได้ของ อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวรอครบชั่วโมงก็ค่อยมารับของเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ครับ แล้วก็มันจะบอกด้วยนะครับว่าเราสามารถส่งได้กี่รอบนะครับ นี่มันจะบอกอยู่ แล้วก็โบนัส drop ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ครับ จริงๆมันจะมีหลายดาวให้เลือกนะครับ แต่ว่ามันจะล็อกอยู่นะ รู้สึกว่าจะต้องเล่นอันทั่วไปก่อนนะครับ ถึงจะไปเล่นอันโหดๆได้ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้เกมนี้มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ก็เข้ามาที่หน้านี้ได้เลย เราสามารถสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับ เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ครับ หน้านี้เนี่ยเราจะสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มไป เราสามารถสุ่มแบบเดี่ยว หรือจะสุ่มแบบทีละสิบก็ได้นะครับ อ่านี่ก็ได้สัตว์เลี้ยง N มา แล้วก็มันจะการันตีที่ สามสิบ คลิกนะครับ จะได้ เอส อาร์ แน่นอนด้วยนะครับ นี่มันจะแจกเจ้าตัวนี้เลยโซฮีอ่าเดี๋ยวผมลองกดก่อนตอนนี้รู้สึกจะขาดอีกแปดครับผม อ่าสุดท้ายแล้วครับผม อ่าก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ เอส อาร์ โซฮีครับ โอเค ทีนี้พอมันปลดล็อกปุ๊บเนี่ย มันก็จะขยายเป็น ห้าสิบ แล้วก็สามารถเลือกได้ครับว่าเราอยากได้ เอส อาร์ ตัวไหนเป็นพิเศษ มันก็จะมีโอกาส drop ตัวนี้เยอะขึ้นครับ แล้วก็สุ่มใหม่ได้ มีหัวข้อหนึ่งครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น เอส เอส อาร์ ครับ การันตีที่ เก้าสิบ ก็สำหรับสายสุลต่านนั่นเองครับผม ซึ่งตัวมันจะใช้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องได้จากการเติมเงินครับ แล้วก็กด เก้าสิบ คลิกเนี่ยการันตี เอส อาร์ แน่นอนครับ ก็มีทั้งหมด สาม ตัวตอนนี้ครับผม พอเราได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วกดที่ตรงนี้เลยครับผม เราก็จะต้องอัพสัตว์เลี้ยงด้วย นี่โซฮีของเราครับอยู่นี่ นี่อัพเลยเนี่ยใช้ไอ้กิ้งก่าเนี่ยอัพครับอ่าอัพให้มันเต็ม มันจะอัพได้จนถึงเลเวลของตัวละครเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัพใหม่ เมื่อเราสุ่มได้สัตว์เลี้ยงปุ๊บเราก็มาปลดล็อก status ด้วยนะครับ นี่มันจะปลดล็อกได้อ่าเราก็จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้นด้วยตรงนี้ อ่าได้ เอส อาร์ มาแล้วก็อย่าลืมตั้งใส่เข้าไปด้วยนะครับ จะเพิ่ม status นะเมื่อกี้เห็นไหมขึ้นมาเต็มเลย เนี่ยใส่ให้ตัวละครเราครับอืม นี่หูขึ้นกระฉูดนะเอออย่าลืมมาติดตั้งนะครับ แน่นอนว่าระบบสัตว์เลี้ยงไปแล้วก็ต้องมีระบบตัวละครครับผมนี่เกมนี้ก็จะมีอุปกรณ์แบ่งเป็นสีๆนะครับ ก็ใส่ได้เนี่ยหกชิ้นนะอาวุธ เสื้อผ้าคลุมรองเท้าประดับสองข้างนะครับ ก็ในหัวข้อนี้เนี่ยมันจะเป็นการอัปเกรดครับผมเนี่ยอัปเกรดอ่ะมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะอัปเกรดเยอะหน่อยอ่ะก็จะอัพได้ถึงเลเวลของตัวละครครับ อัพปุ๊บมันก็จะบวกค่า status ตรงนี้ครับอ่ะเราก็มาดูได้ แล้วค่าพลังตรงนี้เราก็เพิ่มขึ้นนะ เกมนี้มีค่าพลังด้วยนะครับผม อ่ะ อัพไป อัพไป อัพให้ตัน โอเค อ่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการตีบวกนะครับ ก็จะใช้โอลิในการตีตรงนี้ครับผม ก็สามารถหาได้จากเยอะแยะมากมาย สามารถซื้อได้ อ่ะ เดี๋ยวลองซื้อมาครับ ก็อันนี้จะบอกเลยว่าโอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้เนี่ยผมเวลสองขึ้นสามนี่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ งั้นงั้นคลิกไปเลย ตึงตึง บรึงบรึง <laughs> อ่า พอขึ้นสี่นี่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การตีอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเนี่ย เราจะได้เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าอุปกรณ์เราบวกห้าหมดเนี่ย เราก็จะได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ อ่า ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสริมนะครับ ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่อันอื่นเนี่ย ก็จะใช้พวก อีลูนะครับ ถ้าเป็นพวกอาวุธหรือว่าสร้อยเนี่ยจะใช้โอลินะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่องใส่การ์ดครับ ก็สามารถใส่ได้สองรูครับ อีกรูนึงรู้สึกจะต้องปลดก่อนนะ อ่า แต่บางอันเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวนี้เลยมันใส่ได้เลยครับ สองอัน นี่ใส่ได้เลย แล้วก็มาถึงหัวข้อนี้เนี่ย เราสามารถปรับแต่งอุปกรณ์ได้ครับ ก็คือการกดตรงนี้ครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาสออกอาวุธสีม่วง แล้วก็ค่าพลังของอาวุธนั้นน่ะ ก็จะเยอะขึ้นครับ ประมาณนี้ สามารถกดได้ทุกอัน แต่ว่าเราจะต้องมีหิน หินปรับแต่งก่อนนะครับ ก็หาได้จากพวกนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบฟาร์ม stamina ด้วยนะครับทุกคน แน่นอนว่าขึ้นชื่อด้วย Ragnarok เนี่ย มันจะไม่ฟาร์มมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีระบบฟาร์มด้วย เพียงแค่เพื่อนๆคลิกเปิดตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะได้รับตรงนี้ไปเลยครับ อุปกรณ์ สิบ เท่า ประสบการณ์ สิบห้า เท่าครับผม เรียกได้ว่าเปิดปุ๊บ คูณกระหน่ำครับ อือหือ แต่ผมไม่รู้ว่าตอนเปิดจริงเนี่ย มันจะกี่เท่านะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้เพื่อดูมอนที่เขาแนะนำได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้อะไร ก็สมมุติว่าอยากได้การ์ดละกันครับ การ์ดนี้เนี่ยสีม่วงเลย อ่ะผมลองไปตีตัวนี้ละกันนะครับ อ่ะมาถึงจุดแล้วครับผม เราก็บอทฟาร์มกันไปเลยครับ เกมนี้มีระบบชนะทางแพ้ทางธาตุด้วยนะครับ แน่นอนว่า Ragnarok ต้องมีอยู่แล้วครับ อันนี้ผมเอาธาตุไฟตีนะ มันชนะทางธาตุดินมันก็จะบวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่ะ อันนี้มันบวกแค่ ยี่สิบห้า ครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย ไอ้ค่า stamina ที่ลดลงอ่ะ มันจะนับเป็นตัวนะครับ เออ เนี่ย ตีไปตัวหนึ่งมันก็จะลดหนึ่ง อ่า เห็นไหม ลดทีละหนึ่ง เราสามารถเลือกเป้าหมายได้นะครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกแค่ไอตัวที่ผมอยากอยากเล็งแล้วกันนะ อ่ะเอาแค่ตัวนี้เลย เนี่ยก็ปล่อยปล่อยบอทฟาร์มไปครับจนมันหมด เกมนี้มีระบบ dungeon ด้วยนะครับอ่ะอย่าง dungeon แรกเนี่ยเปิดตอนเลเวลยี่สิบห้าครับผมก็คือบอสแมงทองนั่นเองนะครับ เราสามารถกดจับคู่ปาร์ตี้ได้ครับ เนี่ยกดจับคู่ได้นะครับผม หรือว่าจะกดเข้าตี้ใครก็สามารถเลือกได้ครับการเคลียร์ dungeon เนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop พวกอุปกรณ์สีทองนะครับแล้วก็ เนี่ยพวก หินที่เอาไปปรับแต่งอุปกรณ์ครับให้มันกลายเป็นสีม่วงได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าชุดเกราะนะครับ มีแบบโหมดยากด้วยนะอันนี้เลเวลสามสิบห้าครับโอ้โหค่าพลังแนะนำตั้งหมื่นหนึ่งนะครับเพราะงั้นช่วงแรกเนี่ยเราก็เอาง่ายก่อน ห้าพัน พอแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยสามารถลงได้สามครั้งนะครับนี่ยังไม่ได้ลงสักรอบเลยครับ ศูนย์ทับสาม แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่โอ้โหถ้าไม่ใช่ Ragnarok ก็ไม่รู้จะว่าไงละ quest board นั่นเองครับ มันก็จะอยู่ที่กลางเมืองพอนเทล่าเลยนะครับผม quest board เนี่ยก็มันจะมีห้า quest เราสามารถกด auto quest ได้เลยแล้วก็อย่าลืม re quest ก่อนนะครับให้มันเป็นอันที่ ยากๆหน่อยจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะหน่อยครับผมเนี่ยแล้วก็ได้รับของรางวัลมาด้วยครับ อ่านี้ผมลองเข้ามาใน dungeon นะครับ dungeon แรกคือ dungeon แมงทองนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับเราสามารถกด auto ได้ครับผม เราจะกด auto ก่อนก็ได้ถ้ารู้สึกว่าเออมันเจอบอสและเริ่มไม่ไหวแล้วอาจจะต้องเล่นเองครับ map ของแมงทองประมาณนี้ครับ ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะให้เราตีมอนก่อนนะครับเนี่ยพวกแมลงค้างคาวอะไรพวกนี้ครับผม นะพอเราเคลียร์มอนเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เรามาเจอแมงทองเลยครับบอสของดันนี้นะครับผม โอ้ยแป๊บๆเลือดไหลเป็นน้ำเลยครับ โอเคครับบอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อย อ่าก็ได้รับของรางวัลมาครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของรางวัลที่ได้มาครับผม อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่น Ragnarok World นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม